ค่ะสวัสดีค่ะ ดิฉันผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.นงลักษณ์ ปิยะมังคลา จากสาขาวิชานาฏศิลป์และการละคร คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์นะคะ วันนี้เป็นคลิปที่ 2 แล้วนะคะ ในส่วนของคลิปที่ 2 นั้นเราก็ยังคงอยู่ในเรื่องของนาฏยประดิษฐ์ ระบำบวงสรวงดงแม่นางเมืองนะคะ แต่สำหรับคลิปนี้นั้นนะคะ เราจะมาเจาะลึกในเรื่องของกระบวนท่ารำ ที่ใช้ประกอบในการแสดง ท่ารำที่ใช้ประกอบในการแสดงนั้นนะคะ ได้สร้างสรรค์จากการศึกษาท่ารำขั้นพื้นฐาน โดยคำนึงถึงความเหมาะสมของการนำไปใช้ในโอกาสต่างๆ ตีความหมายของบทประพันธ์ที่ทำเป็นคำร้อง และตีบทรำตามความหมายของบทร้อง นำท่ารำที่เป็นแม่บทมาสื่อความหมายตามบทร้อง ยึดแบบแผนทางนาฏศิลป์ไทย โดยการประดิษฐ์ท่ารำที่มีบทร้องยึดความหมายของบทเพลงเป็นหลักนะสำหรับเนื้อร้องที่ใช้ประกอบในการแสดงระบำบวงสรวงดงแม่นางเมืองนั้นนะคะ ได้ประพันธ์บทร้องโดยรองศาสตราจารย์ปกรณ์ลอดช้างเผื่อน แล้วมีการประพันธ์ทำนองเพลงมีทั้งหมด 3 ช่วง ประกอบไปด้วยเพลงสีนวล เพลงต้นวรเชษฐ์และเพลงแขกบรเทศนะคะ เนื้อร้อง แม่เอ๋ยแม่เอ๋ยแม่นางเมือง ตำนานเรื่องเล่าขาน งามสง่า โฉมแม่แท้เทียบนางฟ้า ทรงปัญญาบารมีสีแว่นแขวน เชิญเป็นเดชเป็นสีเคารพรับ บันดาลโชคบันดาลทรัพย์นับหมื่นแสน เป็นมิ่งขวัญแห่งย่านถิ่นดงแดน เป็นแม่ย่าเทพแถนแห่งโชคดี ขอวันทาด้วยเทียนธูปและบุปผา อีกช้างม้าผ้าแพรพันทั้งเจ็ดสี บูชาแม่ด้วยแม่นมั่นในความดี บูชาแม่สีแห่งดงแม่นางเมืองค่ะสำหรับบทประพันธ์นะคะที่ใช้ประกอบในการแสดง ต่อไปนะคะเราก็จะมาดูในส่วนของท่ารำที่ใช้ประกอบในการแสดง เราสามารถฝึกท่ารำที่ใช้ประกอบในการแสดงไปพร้อมๆกับคลิปนี้ได้เลยนะคะ
แม่เอ๋ยเอ๋ยแม่เอ๋ยเอ๋ยแม่นางเมืองตำนานเรื่องเล่าขาน เอ๋ ยงามสง่า ชมแม่แท้ เทียบ เอยนางฟัง ทรงปัญญา บารมี เอยสีแว่นแว่น เชิญเป็นเดชเป็น สิ่งเคารพรับ บันดาลโชคบันดาลทรัพย์ นับหมื่นแสน เป็นมิ่งขวัญ แห่งญาณถิ่นดงแดนเป็นแม่ ยาเทพแทนแห่งโชคดี เชิญเป็นเดชเป็นสิ่ง เคารพรับ บันดาลโชคบันดาลทรัพย์ นับหมื่นแสน เป็น งขวัญ แห่งยานถิ่นดงแดน เป็นแม่ย่าเทพแทน แห่งโชคดี ขอวันทาด้วยธูปเทียนเอ่ยและบุพภา อีกช้างมาผ้าแพรพันเอ่ยทั้งเจ็ดสี บูชาแม่ด้วยแม่นมัน เอ่ยในความดี บูชาแม่สีแห่งดงเอ่ยแม่นางเมือง
ค่ะหลังจากที่เราได้ชมคลิป ท่ารำไปแล้วนะคะเราก็มาลองทบทวนท่ารำนะคะ ถ้าหากว่ายังสงสัยท่ารำหรือไม่สามารถที่ฝึกหัดท่ารำได้เราก็ย้อนกลับไปดูคลิปนะคะแล้วยังไงก็ขอติดตามในส่วนของคลิปวิดีโอของสาขาวิชานาฏศิลป์และการละครคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ในคลิปต่อไปได้ขอบคุณค่ะ